มันไปลากออกไม่ให้มัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรูดให้รูดให้แป๊บนึง เดี๋ยวดิใจเย็น หมดแล้ว <laughs> มันหมดแล้ว อ่ะอ่ะอ่ะมานี่มา มาเดี๋ยวรูดให้อีกที แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งใจเย็น
ป๊อปปี้ต้องตัดให้หนูเนี่ยคนรู้เปล่า
ก็บอกไปเอากรรไกรมาดิ หมดยัง อ่ะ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  เอาอีกวะ เอาอีกวะ นี่มันยาเสพติดชัดๆใช่ป่ะ